การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอชวนคุณไปผจญภัยเพื่อตามหาความมหัศจรรย์ของธรรมชาติกันที่จังหวัดตากแห่งนี้ ออกสตาร์ทการผจญภัยด้วยการเดินทางไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์หนึ่งใน unseen ที่ต้องห้ามพลาดในการมาเยือนจังหวัดนี้ เพราะคุณจะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับความงดงามในความอลังการของถ้ำสีฟ้า ซึ่งเชื่อได้ว่าต้องประทับใจกันอย่างแน่นอน เดินทางกันต่อเพื่อไปสัมผัสความฉ่ำเย็นกับสายน้ำตกที่ยังคงได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ากันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ ซึ่งจะได้เพลิดเพลินไปกับความงามของสายน้ำอย่างแท้จริง ได้เวลาออกผจญภัยเพื่อตามหาความยิ่งใหญ่ของสายน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย กับการเดินทางไปชื่นชม และสัมผัสความมหัศจรรย์ของน้ำตกทีลอซูที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา ออกมาเที่ยวให้ครบทุกรสชาติ หลากอารมณ์กับการมาชมความงดงามของธรรมชาติกันที่จังหวัดตากแห่งนี้กันครับ